สวัสดีค่ะ นักศึกษา ทวิภาคี MK5 ที่น่ารัก ทั้ง 4 คน นะคะ วันนี้ เรามาเรียนในวิชาวิจัยตลาด EP นี้เป็น EP สุดท้ายละ เรียนกัน 3 บทเลยนะคะ บทที่ 8 9 และ 10 มาดูเรื่องแรกกันเลย หน่วยที่ 8 เรื่องการเก็บรวบรวมข้อมูล เราจะเก็บรวบรวมข้อมูลกันอย่างไร ประเภทของข้อมูลมี 2 อย่าง รู้จักกันเป็นอย่างดีแล้ว ประถมภูมิกับทุติยภูมิ ประถมภูมิคือข้อมูลที่ผู้วิจัยรวบรวมจากกลุ่มตัวอย่างโดยตรง ทุติยภูมิคือคนอื่นเขาสร้างไว้เรียบร้อยแล้ว การเก็บรวบรวมข้อมูลประถมภูมิ อันแรกคือการสัมภาษณ์ เราจะสัมภาษณ์ยังไง เป็นการเก็บข้อมูลเราเรียกว่าการเก็บข้อมูลภาคสนาม คือพนักงานเนี่ยออกไปสัมภาษณ์จากกลุ่มตัวอย่าง นะคะ การสัมภาษณ์ก็จะเป็นเทคนิคการรวบรวมข้อมูลโดยการเจรจาโต้ตอบ ระหว่างบุคคลสองฝ่ายคือผู้สัมภาษณ์กับผู้ถูกสัมภาษณ์ วิธีสัมภาษณ์นะคะ เราจะศึกษาถึงวัตถุประสงค์ ของการวิจัยตลาดให้ละเอียด เลือกกลุ่มที่เราจะสัมภาษณ์ นัดเวลานะคะ เตรียมคำถาม ฝึกซ้อม การสัมภาษณ์ให้เกิดความชำนาญ รูปแบบของการสัมภาษณ์ แบบมีคำถามแน่นอน คือตั้งคำถามไว้แน่นอนเลยว่าจะถามอะไรเขา นะคะ อีกอันหนึ่งคำถามไม่แน่นอน อันนี้เปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะการแล้วก็ตัวผู้สัมภาษณ์ ลักษณะข้อมูลและตัวคำถามแบบสัมภาษณ์นะคะ ถ้าข้อมูลส่วนตัวก็จะเป็นเรื่องของเพศอายุศาสนา ถ้าเป็นสภาพทางสังคมก็จะเป็นการสมรสรายได้ ข้อมูลตัวสุดท้ายก็คือข้อมูลเกี่ยวกับตัวแปรหรือตัวปัญหาที่เราจะศึกษานั่นเอง หลักเกณฑ์ในการเขียนคำสัมภาษณ์เขียนคำถามสำหรับการสัมภาษณ์ คำถามเนี่ยต้องสัมพันธ์กับเรื่องที่จะวิจัยและตรงกับวัตถุประสงค์ด้วยคำถามเนี่ยต้องเป็นคำถามเพื่อที่จะได้คำตอบอย่างถูกต้อง คำถาม มีความชัดเจนไม่คลุมเครือ เหมาะกับความรู้ของผู้ตอบ คำถามที่ใช้ถามเนี่ย ผู้ถูกถามต้องยินดีตอบด้วยนะคะ การเตรียมตัวการสัมภาษณ์ พยายามสร้างบรรยากาศทำความคุ้นเคย ก่อนสัมภาษณ์คุณควรจะคุยถึงเรื่อง จุดมุ่งหมายที่จะสัมภาษณ์ให้เข้าใจตรงกัน ติดต่อขอนัดสัมภาษณ์ควรจะเป็นการติดต่อด้วยตัวเอง หลังจากการติดต่อแล้วควรคำนึงถึงลักษณะต่างๆของผู้ถูกสัมภาษณ์ พิจารณากำหนดให้แน่นอนว่าการสัมภาษณ์เนี่ยควรจะสัมภาษณ์แบบใด เทคนิคการสัมภาษณ์นะคะ คือการทำให้ผู้ที่ถูกสัมภาษณ์เนี่ยเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ยินดีที่จะให้ความสัมภาษณ์ ควรจะจริงใจกับผู้ที่ถูกสัมภาษณ์ให้มาก บันทึกขณะสัมภาษณ์ การบันทึกการสัมภาษณ์นั้นนะคะ ข้อมูลเหล่านี้มันจะเป็นประโยชน์แก่นักวิจัยทำให้เราเข้าใจ แล้วก็ เข้าใจในการสัมภาษณ์แล้วก็เข้าใจในการตอบคำถาม การเก็บข้อมูลทางไปรษณีย์ปัจจุบันนี้เราไม่ค่อยนิยมกันแล้วค่ะเมื่อก่อนเราอาจจะใช้แต่ปัจจุบันนี้มีหลายช่องทางดังนั้นการ สัมภาษณ์ทางเก็บข้อมูลทางไปรษณีย์จึงไม่ค่อยได้รับความนิยมนะ การเก็บข้อมูลทางโทรศัพท์นะคะต้องเป็นคำถามที่สั้นๆชัดเจนเข้าใจง่ายตรงประเด็น ผู้ถูกสัมภาษณ์ในยินดีตอบ การเก็บข้อมูล ทุติยภูมิ นะคะแหล่งข้อมูลทุติยภูมิก็จะเป็น รายได้ โทษค่ะ รายงานจากเอกสารฝ่ายต่างๆรายงานจากหน่วยราชการธุรกิจเอกชนหรือสถาบันการศึกษาก็ได้ บทที่ 9 นะคะ บทที่ 9 จะเป็นเรื่องการประมวล การวิเคราะห์ข้อมูลการอ่านและแปลความหมาย ความหมายและขั้นตอนของการประมวลผลข้อมูลนะคะ ขั้นตอนต่างๆเนี่ย เราจะมีด้วยกัน 3 ขั้นตอนตรวจสอบข้อมูลแบ่งประเภทของข้อมูล การแจงนับข้อมูลการลงรหัสข้อมูล ความหมายและขั้นตอนของการวิเคราะห์ข้อมูล เรานำเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาแจงนับแล้วก็ จัดการกระทำเพื่อตอบปัญหาการวิจัยหรือเพื่อทดสอบสมรรถ หรือเพื่อทดสอบสมมติฐานของการวิจัย โดยการวิเคราะห์ข้อมูล จัดข้อมูลให้เป็นหมวดหมู่พิจารณาข้อมูลที่รวบรวมได้ว่าอยู่ในระดับใดคำนวณค่าสถิติแล้วก็วางแผน สถิติที่ใช้นะคะ มี2ประเภทใหญ่ๆ คือสถิติแบบพรรณนาและสถิติแบบอ้างอิง สถิติแบบพรรณนานะคะก็จะมีที่ใช้กันอย่างแพร่หลายก็คือการแจกแจงความถี่การจัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางการวัดกระจายการ วัดความสัมพันธ์ด้วยสสัมพันธ์ตาราง2มิติ ตัวเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ Excel นะคะ ในการ รวบรวมในการคำนวณหาอีกครั้งหนึ่ง การแจกแจงความถี่จะเป็นลักษณะของ แจกแจงความถี่ในส่วนของร้อยละจะได้ข้อสรุปเกี่ยวกับคำถามในการวิจัย การจัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางจะมีอยู่ 3 อันด้วยกันคือ mean median และก็โหมด ค่าเฉลี่ยมัธยฐานและก็ฐานนิยม การวัดกระจายมี 2 ชนิดคือ เรื่องของพิสัยหรือแรง นะคะ ความเบี่ยงเบนมาตรฐาน standard deviation นะคะ การวัดความสัมพันธ์จะเป็นตัวแปร 2 ตัวที่เราเคยเห็นนะคะ เป็นกราฟ 2 ตัวขึ้นมา การสร้างตาราง 2 มิติ อันนี้เป็นการแจกแจงความถี่ของตัวแปรอย่างน้อย 2 ตัวขึ้นไป การอ่านและแปลความหมายนะคะ การอ่านตารางข้อมูลเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องอ่านทุกตัวในตาราง อ่านเฉพาะตัวเลขที่เป็นจุดเด่น เช่น มากที่สุดและน้อยที่สุด การแปลความหมาย เราต้องทำต่อจากการวิเคราะห์ข้อมูล ข้อมูลนั้นแสดงถึงอะไร มีความหมายยังไง ตอบจุดมุ่งหมายหรือตอบสมมติฐานในการวิจัยในข้อใด หลักในการแปลความหมายนะคะ แปลด้วยความซื่อสัตย์ นะคะ แปลด้วยคำนึงถึงขอบเขต อย่าแปลความหมายเกินข้อเท็จจริง การแปลความหมายต้องแยกสิ่ง เหตุและผลออกจากกันอย่างชัดเจน ระวังความลำเอียงด้วยนะคะ การแปล ที่สรุปพาดพิงถึงกลุ่มประชากรเกินที่รวบรวมได้ ให้ระวังด้วย มาถึงหน่วยสุดท้ายหน่วยที่ 10 นะคะ การนำเสนอผลการวิจัยตลาดและการติดตามผล การนำเสนอผลงานวิจัยตลาดนะคะ มี 2 วิธี แบบเป็นลายลักษณ์อักษรกับแบบปากเปล่า นักศึกษาก็คงคล้ายๆกับการนำเสนอโปรเจกต์อะค่ะ ลักษณะของรายงานการวิจัยที่ดี ต้องมีความซื่อสัตย์ยุติธรรมปราศจากอคติ รูปแบบของตัวรายงานนะคะ มีส่วนหน้า มีบทสรุป มีส่วนเนื้อหา มีส่วนอ้างอิงและ ภาคผนวก การนำเสนอข้อมูลให้น่าสนใจนะคะ ทำเป็นตารางก็ได้ ทำเป็นแผนภูมิก็ได้ ถ้าทำเป็นแผนภูมิรูปภาพนะคะ ก็เห็นไหมคะ เป็นรูปช้าง แทนช้าง ถ้าเป็นแผนภูมิแท่ง ก็จะเป็นตารางเป็นกราฟแท่ง เห็นไหมคะ บอกรายละเอียด ซึ่งจะง่ายต่อการนำเสนอ แผนภูมิวงกลม ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นนำเอาข้อมูลมาแยกเป็นส่วนย่อยๆนะคะ แล้วก็จะแรงเงาเป็นส่วนๆไป การนำเสนอโดยใช้กราฟเส้น จะมีกราฟเส้นเพื่อการเปรียบเทียบ นะคะ เห็นไหมคะ แทนรายรับแทนรายจ่ายต่างๆ จะเป็นการเปรียบเทียบกันลักษณะแบบนี้ ถ้าเป็นกราฟเส้น การติดตามผลงานการวิจัย นะคะ งานวิจัยเนี่ย ไม่ได้สิ้นสุดแค่เสนอรายงาน เราจะต้องติดตามผลงานการวิจัยด้วยว่างานวิจัยนั้นสามารถแก้ปัญหาของกิจการได้ไหม ต้องติดตามผลการวิจัยในขณะเดียวกัน นักวิจัยต้องทำการประเมินผลด้วย เป็นไงคะ จบแล้วสำหรับการวิจัยตลาด มีอะไรสงสัยนะคะ สอบถามได้เลย ใน รายละเอียดที่ให้ไปนะคะ ในเฟซในไลน์หรือโทรถามได้ นะคะ ช่วงโควิดดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ